ปลูกแล้วแล้วสิแพงมาหยังจ้ะนี่
บ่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 ข่อยบ่ให้ดอกข่อยบ่ให้ข่อยเศร้าให้ล่ะ
เอ้าเศร้าให้สิแพงมาหยังเสียไปเผาถ่านบ่
บ่เอาไว้นี่ละ ลงมาเลยเฮ็ดหยัง
เจ้าของนาก็บ่ทันเห็นมาอยู่
นั่งอยู่เฮ็ดหยังล่ะคือบ่ไปไถให้มันแล้ว
แล้วจังได๋ล่ะมันคาลำมันน่ะบ่เห็นบ่ลำมันน่ะ
เอาเฮ็ดจังไดบัด
พอแล้วบ่ปลูกแล้วเบิดแล้วบ่
แล้วเบิดล่ะ
ห้วยเหลือหลายตัวนี้ลำมันนี่
เออเหลือหลายอยู่
อยู่ไฮ่ยังอยู่ สามสี่ ไร่ขอนี่นะ
บ่ให้เด้อ มันตัดยากแท้เด้อเด่นหอบออกมาก็ขวมคู่มันจนปวดขาเบิดสิมาของ่ายๆเลยบ่เด่น
โอ้ยขอตัวปลูกแล้วเบิดแล้วบ่แม่นบ่เสียไว้เฮ็ดหยัง
อุ้ยเห็นว่าก็ให้จักเล็กจักน้อยแหน่ ยังสิมาขอเอาง่ายโพดแท้ดอกเว้ย
เอาเบิดนี้เบิดนี้ให้สามร้อย
อุ้ย บ่ได้ดอกสามร้อยบ่ให้เด้อ
เอา เบิดนี้ให้ห้าร้อยแล้วมันเจ้าของนั่นปลูกแล้วแล้วสิแพงมาหยังจ้ะนี่
บ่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 ข่อยบ่ให้ดอกข่อยบ่ให้ข่อยเศร้าให้ล่ะ
สิแพงมาหยังเสียไปเผาถ่านบ่
บ่เอาไว้นี่ละ
น่าไถแล้วสิเก็บเงินเลย
ห่วยแล้วแต่ดอกนาข่อยไถแล้วเลยแล้วแต่สิจังได๋ก็จังได๋เรื่องของข่อยดอกบัด
โอ้ย
แต่ว่าลำมันข่อยบ่ให้ข่อยบ่ให้แล้ว
โอ้ยแพงหลายบ่ให้ก็บ่ให้ตัว
ไถให้มันแล้วเด้อนาน่ะ
เออเดี๋ยวสิไถให้มันแล้วเดี๋ยวนี้ละ โอ้ยลำมันซ้ำนี่ก็แพงปลูกแล้วแล้ว โอ้ย ลำมันบักหลายหนึ่งสิบกว่ากอง แพงไว้เฮ็ดหยัง เฮ็ดจังไดเนาะคือขี้ถี่แท้เนาะเบิ่งแพงหลายส้นของเลยแล้วจังสิไถนาได้
ลงมาเลย เดี๋ยวมาซนลำมันข่อยเฮ็ดหยัง
อิหยังล่ะ
มาซนลำมันเฮ็ดหยังนี่
อิหยัง
ลำมันข่อยบ่งามหนึ่งมาซนเฮ็ดหยังนี่
เอ้า ก็ซนตัว
ข่อยว่าให้มาไถนาได้ข่อยบ่ได้ว่าให้เจ้ามาซนลำมันข่อยถิ่ม
บ่ซนสิไถได้บ่น่ะมันเหลืออยู่นั่น
อุ้ยลำมันข่อยบ่งามหนึ่งเจ้าจังได๋จังมาซนถิ่ม
เพิ่นว่าให้ไถให้มันแล้วเพิ่นว่าไถให้มันแล้ว
โอ้ยไถแล้วมันแล้วข่อยก็ว่าให้โจมออกตัว
ไว้บ่ฮู้แล้วว่าไถมันแล้วเขาย่างหม่องนี่ก็ซนถิ่มติ ซนถิ่มแล้วล่ะ
ว่าข่อยบ่ให้แม่นบ่นี่ เจ้าซนของข่อยถิ่มเลยนี่
บ่แม่น เจ้าว่าไถมันแล้ว
ลำมันข่อยบ่งามหนึ่ง
งามก็ซ่าง เพิ่นว่าไถมันแล้วก็ซนออกมันสิไถแล้ว เขาซั่นมันสิไถแล้ว ไปไปไป
หายกันกับค่าไถเด้อ ข่อยบ่จ่ายเด้อค่าไถบัด
ห่วย บ่ได้ดอก
โอ้ย ข่อยบ่จ่าย
ค่าไถก็บ่ได้ ลำมันก็ยังบ่ได้อีก โอ้ย มันคือคักคือแน่แท้เนาะบัดนี้ จังแล้ว